เป็นที่หนึ่งทันตะถูกไหมลูกแล้วก็เป็นที่สองกสพทต้องใช้คำว่าเยอะมากสวัสดีค่ะน้องคะก็กลับมาเจอพี่อีกแล้วนะคะ <laughs> ปีนี้เหมาเหมามากนะคะเหมามากลูกศิษย์ได้ดีเยอะนะได้ดีเยอะต้องใช้คำว่าเยอะมาก <laughs> นะคะเรามีแขกรับเชิญสุดพิเศษนะคะนอกจากที่หนึ่งโรงเรียนหมอสามสถาบันแล้วมีคนแซวว่าแค่หมอสามสถาบันใหญ่เท่านั้นเหรอศิริราชรามาจุฬาเท่านั้นเหรอไม่ใช่ค่ะที่หนึ่งทันตะเราก็มีนะคะปีนี้ต้องขอเชิญน้องเขาเนี่ยเป็นที่หนึ่งทันตะถูกไหมลูกแล้วก็เป็นที่สองกสพท ตีตี้นำตัวสิคะลูก ชื่ออะไร
ผมตีตี้การเรียนรู้จักครับผมมาจากมหิดลวิทยานุสรณ์ครับผมได้คะแนนกสพท แปดสิบสองจุดสี่ห้าแปด ครับ
ที่สองนะคะที่สองที่สองกสทแล้วก็ได้ที่หนึ่งทันตะจุฬาใช่ไหมลูกทำไมถึงอยากเป็นทันตะคะแนนตีตี้ถึงหมอจุฬาแน่นอน
ผมมีโอกาสได้ผ่าฟันคุดกับหมอคนหนึ่งครับทางบ้านเลย
ทางบ้านเลย
แล้วก็ทางบ้านเนี่ยไม่มีใครเจ็บเลย
ไม่เคยเจ็บเลยด้วย
คือกลับมาปุ๊บกินปั๊บเออเราเจอคนเก่งมากขนาดนี้แล้วเราก็อยากเป็นแบบเขาครับผม
อ๋อคือเรามีแรงบันดาลใจ
ใช่ครับ
อันนี้คือความพิเศษน้องคือพี่อยากจะบอกว่าน้องมีสิทธิ์จะฝันได้นะและในความฝันของน้องไม่จำเป็นต้องเหมือนใครรู้มาว่าเรียนพิเศษน้อยมากเรียนไม่เยอะเลยเพราะอยู่มหิดลด้วยแล้วก็เรียนน้อยเป็นคนอ่านหนังสือเองซะเยอะส่วนใหญ่เรียนเองอ่านเองเริ่มตอนไหน
ตอนประถมเนี่ยผมอยู่ที่อาสามครับเขามีเหมือนแบบว่าดึงเด็กไปเหมือนติวแข่งตอนเย็นนะครับแล้วผมโชคดีได้ไปอยู่จุดนั้นพอดีแล้วมันก็แบบว่า
อ่า อ๋อ
เติมมาเรื่อยๆครับ
มัธยมล่ะ
มัธยมเนี่ยคือผมผมชอบชีวะมากครับตอนมสามเนี่ยก็ไปแข่งเพชรยอดด้วยไปแบบตักศิลาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อก็คือเก็บสะสมมาเรื่อยๆ
ส่วนวิชาอื่นรู้สึกไม่มั่นใจเลยครับก็ไม่ค่อยชอบเลขมาตั้งแต่เด็กครับ
ไม่ชอบเลขแต่เด็กอ่ะฟังนะคะถึงประเด็นสำคัญไม่ชอบเลขแต่เด็กแล้วแก้ปัญหายังไง
สอบตกด้วยตอนมสอง
สอบตกด้วย
แล้วก็เกือบตกอังกฤษด้วยครับ
แล้วแล้ว เกือบตกอังกฤษด้วย
เราเจอปัญหาของเราสองวิชานี้
อ่าแล้วตอนแก้ยังไง
ผมรู้จักพี่คนหนึ่งเก่งมากเขาก็มาสอนผมให้แบบว่าเข้ามหิได้คือผมโชคดีที่แบบรู้จักกับเขาพอเข้าไปอยู่ม.ปลายเนี่ยคือสิ่งที่ผลักผมได้เยอะขึ้นก็คือความรู้สึกของการชนะครับที่ผมติด
อ๋อ ชอบความรู้สึกการชนะ
ติดความรู้สึกของการชนะมาตลอด
ก็เลยเป็นเหมือนแรงขับดัน
ใช่ครับ
ให้เรารู้สึกว่าเราจะต้องพยายามเตรียมตัวสอบเข้ามหาลัยใช้เวลาเตรียมตัวนานไหม
ปิดเทอมขึ้นมหกครับประมาณปีหนึ่งครับ
ปีหนึ่งปีหนึ่งปีบวกบวกตอนนั้นเริ่มเตรียมตัวก็คือไปเรียนพิเศษบ้าง
ใช่ครับไปเรียนเลขก่อนครับ
เรียนเลขก่อนเพราะเรารู้ว่าเราอ่อนเราก็เลยปิดช่องโหว่ก่อน
ใช่ครับ
ปัญหาคือเรียนเลขมาแล้วทำไม่ได้ทำไงให้ทำได้วะ
ผมเป็นคนเก่งจำมานั่งทำสรุปเลขเรามีเนื้อหาเสร็จแล้วเราก็ดึงโจทย์มาเป็นข้อๆที่ที่เราควรรู้เป็นปึกสรุปเลขไว้ครับเราจำตรงนั้นทั้งหมด
อ่า ว่าโจทย์อย่างนี้ต้องทำอย่างนี้
ใช่ครับแล้วเราใช้ตรงนั้นเป็นเบสหลังจากนั้นเราค่อยไป
อ๋อ
เพิ่มเติมจากทำโจทย์
แสดงว่าเลขเนี่ยมันต้องสิ่งสองอย่างคือหนึ่งต้องพยายามก่อนเอาสิ่งที่ทำไม่ได้ มาเป็นสรุปแล้วก็พยายามท่องสรุปนั้นแล้วก็ทำบ่อยๆคู่กับสรุปกลับไปกลับมาจนวันนึงสรุปมันจะกลายเป็นทักษะ
ใช่
ชีวะเห็นของชอบชีวะ ทำไงตอนมปลาย
ไม่ค่อยได้ทำอะไรเลยครับไม่ไม่
ไม่ค่อยได้ทำอะไรเลย
คือผม
<laughs> เด็กลูกศิษย์ฉันคือเก่งอัตโนมัติเก่งอัตโนมัติค่ะอยู่ก็เก่งขึ้นมาโดยอัตโนมัติเก่งเหมือนแบบไม่ต้องมีที่มาที่ไปงั้นเหรอไม่ใช่สิมันต้องมีที่มาที่ไปสิ
ผมโชคดีที่ผมจำเก่งครับ
อ๋อช่วงที่จำเก่งคือท่องบ่อยอ่านบ่อย
ไม่เชิงอ่านบ่อยแต่ว่าจำจำเก่งคืออ่านแล้วจำได้
อ่านไม่บ่อยด้วยแต่จำได้คืออ่านแล้วก็จำ
ใช่
เป็นพรสวรรค์เลยเรียนปุ๊บสอนปั๊บจำได้ปั๊บจบ
ก็กลับไปอ่านทวนนะครับ
วิชาไหนที่หนักใจสุดนอกจากเลข
อังกฤษครับ
ทำให้อังกฤษหนักใจ
ผม ไม่เก่งอังกฤษเลยมาตั้งแต่เด็กแล้วครับ
อ๋อก็
แล้วเพิ่งมาเอาแกมมาตอนก่อนขึ้นม สี่ คือเราประสบการณ์น้อยศัพท์ในหัวน้อย
อืม
เราก็ต้องทำเยอะครับเรารู้ตัวว่าคลังศัพท์เราน้อย
การสับน้อย
เราก็ต้องหาศัพท์
คือตรงไหนเราอ่อนเราต้องซ่อม
ใช่ครับ
คีย์คืออ่อนซ่อมจุดอ่อนหาจุดอ่อนจุดปิดปิดช่องโหว่
ใช่ครับ
อย่างเต็มตัวปีหนึ่งเนี่ยระหว่างนั้นก็มีช่วง moment แบบ fail down หรือแบบติดปัญหาเงี้ยเราใช้หลักในการแก้ปัญหาช่วงนั้น
คือผมไม่ค่อยมี fail แบบ fail หนักอะครับพี่ผมเนี่ยจะบอกตลอดว่า คนที่ จะได้จริงๆอะคือคนที่ไม่เครียดไม่ใช่คนที่รู้เยอะผมจะติดการออกกำลังกายมากผมจะออกกำลังกายบ่อยบ่อยมากๆ
เทคนิคของพี่ตีตี้นะมีการออกกำลังกายซึ่งมันช่วยลดภาวะเครียดแล้วก็เพิ่มการเรียนรู้ของสมองตีตี้มีน้องสอบปีนี้มีคำแนะนำอะไรไหม
วิธีการเรียนจริงๆเราต้อง เราต้องรู้จริงครับรู้เบื้องหลังว่าทำไมเราต้องทำแบบนี้ถ้าเกิดเรารู้มันคือเราเข้าใจมันแล้วแล้วเราจะ skip หลายๆอย่างไปได้หมายถึงว่าใช้เวลาเร็วขึ้นเราเข้าใจมันก็กระโดดไปคำตอบได้เลย
คือไม่ใช่แค่จำแค่สูตรถูกไหมไม่ใช่จำแค่สูตรต้องจำที่มาสูตรจำว่ามาได้ไงเหตุและผลสูตรนี้มาได้ยังไงก่อนคร่าวๆแล้วเป็นหลักการในการคิดต่อ
ใช่ ใช่ครับ
เรื่องชีวิตอะอยากจะฝากอะไรเด็กๆไหมแบบเอ้ยเนี่ยฝากไว้เลยพี่ผ่านมาเยอะแล้ว
พยายามอย่าให้ตัวเองเครียดครับผมเราเครียดมันอาจจะไม่ใช่แค่ว่าคะแนนเราไม่ดีแต่ว่าเราไม่ถึงจุดที่เราตั้งไว้การบริหารความเครียดเป็นสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กับ ความรู้ที่เรามีเลยครับผมเพราะว่าถึงเรารู้เยอะๆไปแล้วพอเครียดสะสมขึ้นเรื่อยๆบางทีมันอาจจะแบบว่าจู่ๆสมองก็ตันออกมา
อืม
คิดไม่ออกอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เครียดอะมองโลกแง่ดีอะน้องผู้หญิงพี่คะกำลังใจหนูหน่อยหนูจะสอบปีนี้แล้วพี่ต้องให้กำลังใจ
สู้ๆนะครับเวลา เวลาเราผิดเนี่ยก็ให้คิดซะว่าเราเรียนรู้จากโจทย์ครับคือเราเรียนรู้จากสิ่งต่างๆที่เราผิดพลาดมาอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญที่ผมทำก็คือเวลาเราผิดนะครับผมจะมี โน้ตแยกไว้เราจะเขียนไปในข้อสอบที่เราผิดอย่างหนึ่งว่าครูตรวจแต่เราจะแยกมาอีกแผ่นหนึ่งว่าเราต้องรู้ตรงไหนเพิ่มบางทีเราทำเยอะมากเราไม่ได้กลับไปดูโจทย์ทุกข้อเราหยิบใบนี้มาดูได้ว่าเราต้องรู้อะไรเพิ่มจาก เบสความรู้ที่เรามีอยู่ก่อนแล้วบ้าง
เป็นเทคนิคที่ดีมากคือการจดข้อผิดพลาดเราไว้แล้วรวมๆแล้วก็เหมือนมาเช็คอีกทีหนึ่ง
ใช่
การคุยตีตี้พี่ว่ามันได้มุมมองอีกอีกแบบหนึ่งที่ไม่เหมือนคนอื่น นะคะขอบคุณมากวันนี้อุตส่าห์มาให้เทคนิคแล้วก็ให้กำลังใจน้องๆนะคะก็โอเคนะคะวันนี้ก็คง พอแค่นี้ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
เราต้องรู้จริงครับ รู้เบื้องหลังว่าทำไมเราต้องทำแบบนี้ ถ้าเกิดเรารู้มันคือเราเข้าใจมันแล้ว การบริหารความเครียดเป็นสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กับความรู้ที่เรามี คนที่ จะได้จริงๆอ่ะคือคนที่ไม่เครียด ไม่ใช่คนที่รู้เยอะ